วันนี้ฉันมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง เรื่องนี้ชื่อว่า ข้อความจากดาวเหนือ ในเมืองเล็กๆ ที่แสงไฟไม่สว่างนัก และท้องฟ้าสามารถมองเห็นดาวได้เต็มตา มีเด็กชายคนหนึ่ง ชื่อเนโอ เขาชอบนั่งบนหลังคาบ้าน มองท้องฟ้ายามค่ำคืนทุกคืน ในขณะที่เด็กคนอื่นอาจหลับไหลหรือเล่นเกม เนโอกลับนั่งเงียบๆ มองดาวเงียบๆ เหมือนกำลังรอฟังบางอย่าง แต่ในใจเนโอมักมีความรู้สึกบางอย่างที่กวนใจ เขาสับสน เรามีอยู่เพื่ออะไรนะ เราสำคัญกับโลกนี้ไหม บางคืนเขาถึงกับนั่งกอดเข่า น้ำตาไหลเงียบๆ ใต้แสงดาว เขาไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใคร เพราะไม่รู้จะพูดยังไง แล้ววันหนึ่ง เป็นคืนที่ท้องฟ้าสว่างใสกว่าทุกคืนที่เขาจำได้ ดวงดาวแต่ละดวงเปล่งประกายระยิบระยับเหมือนมีชีวิต ทันใดนั้น เนโอมองเห็นอุกกาบาตสีน้ำเงินอ่อน พุ่งลงมาจากทิศดาวเหนือ มันแตกกระจายในอากาศ กลายเป็นฝุ่นแสงละเอียด เหมือนละอองฝันที่ร่วงหล่นลงมาอย่างแผ่วเบา เนโอยื่นมือออกไปตามสัญชาตญาณ เมื่อผงแสงแตะมือ เขารู้สึกถึงความอบอุ่นประหลาด หัวใจเขาเต้นช้าลง และในความเงียบนั้นเอง เขารู้สึกถึงเสียงกระซิบ ในใจ เป็นเสียงนุ่มลึก ราวกับมาจากเหล่า starseed รอบดาวเหนือ เธอคือหนึ่งในผู้ถูกเลือก เธอคือสะพานที่เชื่อมโลกกับจักรวาล พันธกิจของเธอไม่ใช่การพูดคำสวยหรู แต่คือการใช้ชีวิตเป็นแสงสว่าง ให้คนอื่นเห็นทางของตัวเอง เนโอนิ่งไป หัวใจเต้นช้าอย่างประหลาด น้ำตาเอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้า เขารู้สึกเหมือนแบกของหนักไว้บนไหล่มานาน และเพิ่งมีใครมาช่วยแบ่งเบา วันถัดมา เขาไม่ได้ลุกขึ้นมาเป็นฮีโร่ ไม่ได้มีพลังวิเศษ เขายังคงเป็นเด็กชายคนเดิม แต่เขาเริ่มช่วยเพื่อนที่ถูกรังแกที่โรงเรียน เขาแบ่งขนมให้เพื่อนที่ลืมเอามา เขากอดแม่แน่นขึ้นอีกนิดตอนกลับบ้าน เขาเริ่มเห็นว่าทุกการกระทำเล็กๆของเขามีความหมายมากขึ้นที่เคยคิด และทุกคืนเขายังคงเงยหน้ามองดาวเหนือ แต่ครั้งนี้ในใจเขาเงียบสงบ เพราะเขารู้แล้วว่า แม้ตัวเขาจะเล็ก แต่เขาก็เป็นหนึ่งในจุดแสงเล็กๆ บนโลกใบนี้ และนั่นเพียงพอแล้ว ข้อคิดจากเรื่องนี้ก็คือ ทุกคนมีพันธกิจพิเศษของตัวเอง บางครั้งเราแค่ต้องเปิดใจให้กว้างพอ เพื่อจะได้ยินข้อความที่จักรวาลส่งมาให้ และเมื่อเราได้ยินมัน เราจะรู้ว่าเรามีความหมายมากขึ้นที่เคยเชื่อ ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เพราะบางครั้งแค่เรื่องราวเล็กๆ ก็อาจเป็นข้อความจากจักรวาลที่คุณรออยู่เช่นกัน